ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม โอ้โห ชื่อจริงๆ แล้ววะ <laughs> บาจิกะบากินะครับ หรือเรียกสั้นๆ ว่าบากิได้ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft EP ที่ 11 อ้าย ไม่พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เริ่มกันเลยครับ แคมป์ เยอะไปจังวะ เยอะไปชิบหาย อุ๊ย ซ้ำๆ อีกแล้ว EP ที่ 17 11 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย จุ๊บหมวก